สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่อาร์ม Kuthai Ch เช่นเดิมนะวันนี้ได้อยู่ในเกม แบทแมน นะ เป็นเกม Batman Open World Offline ที่ work ที่สุดและก็ดีที่สุดสำหรับมือถือแล้วนะครับผมก็กราฟิกนี่สวยภารกิจนี่ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเปลืองอินเทอร์เน็ตมือถือด้วยเพราะว่ามันเป็นเกมออฟไลน์นะก็ถ้าสมมุติว่าใครมีพื้นที่ตัวเกมไม่ใช่สิพื้นที่มือถือเหลือๆนะครับผมเพราะว่าขนาดตัวเกมเนี่ยไม่เยอะเลยนะขนาดตัวเกมประมาณห้าร้อยกว่าเมกเท่านั้นเองนะครับผมมีติดเครื่องเอาไว้นะสำหรับเกมเอ้ยไม่ใช่สิสำหรับน้องๆเนี่ยที่เป็นแฟนแบบ ดี ซี ใช่ไหมแล้วก็เป็นแฟนแบ็กแมนนะครับผมลองโหลดไปเล่นกันดูนะเป็นเกมเนื้อเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะครับผมกราฟิกที่สวยด้วยอ่าเดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้ดูนะ ปึ๊บ ตัวนี้จะเป็นเกมเก่าแหละเก่ามากๆเลยนะแต่ก่อนเนี่ยจะอยู่ใน Play Store แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ใน Play Store นะแต่ว่าสามารถโหลดได้ในคลิปนี้นะครับผมลิงก์โหลดอะไรอยู่ใต้คลิปนะเป็นไฟล์ เอ พี เค แล้วก็ บี บี นะครับผมติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลยนะทุกคน ปั๊บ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 เราต้องกำจัดตัวนี้ เริ่มแรกเขาก็จะไม่มีเวลามาก เขาก็จะสอนเราเฉยๆนะว่าให้เรากด ท่าอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมส่วนมากจะเป็น stealth มากกว่าเริ่มแรกที่เขาสอนนะแต่ว่าตัวเกมมันไม่ใช่เกมแบบ ลอบเร้นหรือว่า stealth แบบสายลับอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่นะเป็นตัวเกมแบบว่า action นะสู้แบบ บู๊ล้างผลาญ ปึ๊บไต่ตึก อย่างที่บอกนะทุกคนมันเป็นเกม Open World นะถ้าสมมุติว่าน้องๆเนี่ยเคยเล่นเกมอ่าแป๊บนึงต่อยก่อนปั๊บ ปืก ปัวปูก ตูกแทงเข่าโอ้โห ปืกแทงเข่า โอ้โหกระโดด side kick แบบ slow motion อ่าก็อย่างที่บอกนะครับผมตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกม Open World นะถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยเคยเล่นเกม The Amazing Spider-Man อ่ะอ่านั่นแหละตัวเกมคล้ายๆกันนะครับผมก็เริ่มแรกเนี่ยเขาให้เราทำภารกิจก่อนแล้วก็ค่อยไปตะลุยแบบตะลุยเมืองแบบ Open World ได้เลยแบบเราจะไปไหนในเมืองก็ได้นะอืมแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะไม่เหมือน Spider-Man นะที่แบบ ปล่อยใยไปตามตึกอะไรอย่างนี้นะครับผมมันไม่ใช่นะอืมแต่ว่าเราสามารถปีนตึกได้ไหมก็สามารถปีนตึกได้เนี่ยอย่างเงี้ย เราสามารถยิงยิงปืนแบบปืนสลิงอ่ะ เดี๋ยวก่อนโอเคปุ๊บ นี่เห็นไหมปืนสลิงเงี้ย เพื่อแบบโหนไปตามตึกได้แล้วก็สามารถบินได้นะเพราะว่าผ้าคลุมของแบ็กแมนเนี่ยเราสามารถลอยตัวได้ เนี่ยเห็นไหมเราสามารถแบบลอยตัวได้แบบจะเหินไปตรงไหนอะไรก็ได้นะเอ้ยเหินไกลมากๆเลยนะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าลอยตัวแป๊บเดียวแล้วแบบมันจะหล่นพื้นอะไรไม่ใช่นะคือแบบลอยตัวแบบเหินไปแบบไกลมากๆแล้วดูดิกราฟิกสวยนะอันนี้คือเกมหืม เกมสิบ เกือบสิบปีนะคนเออเป็นเกมเกือบสิบปีนะจำได้ไม่ผิดนะ ออกมาเมื่อปีสองพัน เอ่อ สองพันสิบสี่ หรือเปล่า สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ สองพันสิบสาม หรือเปล่า แต่เป็นเกมนานและนานมากๆเลย ถ้าสมมติว่าใครแบบ เอ่อ เคยเล่นเกมมือถือสมัยตอนที่แบบ มือถือแบบมีเกมแบบอย่างเงี้ยแรกๆอ่ะเนี่ยแหละ เกมแบ็กแมนแล้วก็เกมสไปเดอร์แมนสมัยก่อนอ่ะ เป็นเกมที่แบบ อื้อหืออลังการมากๆเลยนะ สมัยก่อนมันยังไม่มีเกม ออนไลน์อ่ะ เออ ยังไม่มีเกมออนไลน์บนมือถือแบบจริงๆจังๆอ่ะ ยังไม่มีนะทุกคน เนี่ย เกมพวกนี้แหละ บุกเบิกมาก่อนนะ ก็ อ่า เกมภาพสวยๆอย่างนี้ก็เดาได้ไม่ยากนะว่าเป็นเกมของค่ายอะไร ก็จะเป็นเกมของค่าย อ่า Gameloft นะครับผม เออ Gameloft ที่แบบ ที่สร้างเกม Gangstar อืม นั่นแหละ ค่ายเดียวกันนะทุกคน ปึ๊บ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง cutscene อะไรต่างๆของตัวเกมนะ เราสามารถกดข้ามได้นะ กดตรงลูกศรมุมขวาล่าง เพื่อกดข้าม cutscene ได้นะทุกคน อ่ะ ตัวนี้เราก็ ตัวเนี้ยเราสามารถ เดินไปไหน แบบเดินไปแบบตามตึกอะไรต่างๆ ตามใจชอบของเราได้แล้วนะ เพราะว่าเราเสร็จภารกิจอันแรกแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราจะไปทำตามภารกิจ ของเนื้อเรื่องเนี่ย เราก็เดินไปตามแผนที่ได้นะ เดินตามแผนที่มุมซ้ายบนนะคล้ายๆกับ จี ที เอ นะครับผม เล่นคล้ายๆกัน เนี่ยเห็นไหม เป็นแบบ เมือง แต่ว่าอย่างที่บอกนะ ตัวเมืองเนี่ยมันเป็นเมืองก็อตแทมนะครับผม ถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยเคยดูแบบหนังของแบ็กแมนนะ เมืองก็อตแทม มันก็จะเป็นแบบมืดๆอย่างเดียวนะ เป็นหม่นๆ เอ้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้เรา เราไม่สามารถโจมตีได้ทุกคน มันเป็นตำรวจนะ ตำรวจถ้าสมมติว่ามันเจอเราเนี่ย มันจะฆ่าเราอย่างเดียวนะ ก็ตามเนื้อเรื่องในหนังเลยนะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยมันไม่ถูกกับแบ็กแมนนะครับผม แบ็กแมนก็ไม่ถูกตำรวจนะครับผม เพราะว่าพวกตำรวจเนี่ยมันนึกว่าแบ็กแมนเป็นตัวโกงไง ก็เวลาจะเจอตัวก็จะยิงอย่างเดียวเลยไง แต่จริงแบ็กแมนเป็นตัวดีนะทุกคน ดังนั้นเราก็สามารถไปตรงไหนก็ได้ ของเมืองบินล่องหน เหินอากาศได้หมด ยกเว้นเราไม่สามารถขโมยรถได้นะ เราไม่ใช่ เราไม่ใช่ทอมมี่ใน จี ที เอ นะครับผม เราไม่ใช่ ซี เจ นะ โอเค ตัวเกมก็เป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับเกม Batman Open World นะ บนมือถือนะครับผม ถ้าสมมติว่าใครยังไม่เคยเล่นเนี่ย ลองไปโหลดเล่นกันดู สนุกแน่ๆเลยนะครับผม ถ้าสมมติว่าใครเล่นเนี่ย ติดใจแน่ๆนะ ก็ลิงก์โหลดเราอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ โอเค ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าพี่จะมีเกมอะไรใหม่นะ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ